เล่น minecraft กันดีกว่า minecraft ใช้คอมพิวเตอร์ เปิดเมาส์ เล่น Let's go to village ไปดีกว่า เป็นติด player ยังไม่ได้นะ รอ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  ในนั้นน่ะผม craft pickaxe เหล็กมา ประมาณนึงนะ นะครับเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ย แล้วผมอยู่ไหน เปิดประตูเลยดีกว่า เดี๋ยว ซ่อน pickaxe นี้ ไว้เนาะ ขออภัยครับ ห้องมันค้างครับ เอา moss hopper เดี๋ยวก่อนนะ ขออภัยด้วยนะ มันค้าง แบบมันมีข้อความมัน ผมคือค้าหมวกเองมาครับนี่ไง นี่คือหมวกที่ผมใส่อยู่ก็หมวกเหล็กนี่แหละ แต่ผมจะทำโกเบอรี่ จากธรรมดา มันปลูกได้แค่ไอ้นี่ใช่ไหมใช่ ใช่ดีกว่า เบอร์รี่แล้วเบอร์รี่เรืองแสงด้วยนะฮะ <coughs> อ๋อข้างในมี pickaxe เหล็กด้วย แล้วก็ มีมอลทอชมาเชโอ้ไม่เป็นไรนะครับเพราะพี่เท่า ข้างหลังบ้านอยู่แล้ว แต่รู้ โย่เอสลอต ปึ๊บอ้าว มาทรัช มาขอขโมยท็อตแถวนี้หน่อย ไปดิ เอา เฮ้ยเจอเหล็ก ขอคุณเหล็กก่อนนะฮะ มีแค่3ก้อน มีไหม มีอีกทุกคน ฮะ กาเวล ชิบหายอ้าว บังเหล็กผมเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ไปที่บ้านเราคืนดีกว่า เพื่อไปเอาครัว ว้าว สวยสุดทะลุ ถึงได้ทางใหม่แล้ว เอาพวกไปที่เหมืองเดิมกันดีกว่า ที่มันมีเหล็กอยู่ยังขุดไม่หมด อะ นี่ไงกาเวล ผ่านโค้งเลย นี่ครับเหล็ก เลย นี่อีกเหรอ ว่าจะไปทางเดิมนะ ลงไปที่เดิม อุ้ยมีแอ็กซ์ลอตด้วย ว้าว ขนาดจาวายังทำไม่ได้เลยครับ นะครับจาวา นะฮะ ถ้าในเว็บล็อกเราก็หาพิกัดดีได้เลย นะเราเจอเหล็กมาหลาย5ก้อนนะฮะ แล้วข้างในก็มีเหล็กอยู่ นะยังไม่ได้เผาเลย เอามีถ่านเหลืออยู่ว่ะทอสยังอยู่ก่อน โอเคได้เวลาหลับ ถ่าน หานะเดี๋ยวผมนั่งเผาถ่านก่อน โอ้โห เวลา ฮะ เหล็กใกล้หมดแล้ว โอเคเรียบร้อย ได้เหล็กมาแล้ว แล้วเราก็คราฟชุดได้ละ ใส่เลย อู้หอยมีป้องกัน อยู่สองนะเดี๋ยวผมเอาไปข้างนอกเพื่อดูเซตของเราก่อน นี่ผมมีชุดเกราะ2อันนะฮะ ไม่มีให้แบ่งทุกคนหรอกนะแต่เพราะว่าผมหวงอยู่แล้วอันนี้ห้องเก็บของนะ มีของโคตรน้อยเลย เอ้ยน่าจะวันไม่พอหัวนะ โอ้ย ไอไก่มันมาได้ไงวะโอ้ยลืมปิดประตูก่อน โอ้ยชิบหายไก่ มันเข้ามาได้ มันเข้ามาบ้านเราอยู่แล้วทุกคน ฮะ ไม่เหรอ มันก็มี เอาแค่นี้ก็ได้ สำนั่นก็พอแล้วเอ้ยใครแปลภาษาให้คอยเอง ผมชื่อว่าเจ็ด อู้ เปิดเลยอ้าว ปิดหับพ่อ ไอประตู โอ้ประตูกล ทุกคนดูดิ เกือบจะเช้าทำไมหิมะเริ่มตก มาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้เพิ่ม เพราะว่าข้างในบ้านก็ ข้างในห้องเก็บของก็มีขวานที่เร็วที่สุดในโลก นี่ไงเร็วมันเร็วจริงๆทำไมคนเร็วไงล่ะ มันขวางทางไอ้ต้น ไอ้ใบไม้ต้นนี้ ตัดเลยชับชับชับ โอ้ ทำไมคนเร็ว เก็บของให้มันดีๆให้มันมีระเบียบ เรียบร้อย โอ้โห ดูก่อนฮะ มันไม่มีแร่ให้เราดูเลยเดี๋ยวบอกพิกัดก่อนนะ ฮะ โอเคเขาให้ใช้พลั่วในการขุดแล้วก็ pickaxe เหล็ก อีกทาง พลั่วเหล็กแล้วก็ pickaxe อะไรก็ได้ ใช้ pickaxe เหล็กใช้ pickaxe ไอ้นี่แล้วกัน เห็นไหม ใช้ก่อนดีกว่า ใช้พลั่วแล้วก็บอกพี่ เหล็กไม่พอแถวนี้ ไหนตามหาเหล็กก่อนนะ ทุกคน อ้าว จะเจอหินอีกต้องสองซ้ำเจออีก ซ้ำ แม่งมันมีแต่หินน่ะ ทำบอก พิกัดมาให้วะ นี่พื้นที่โล่งเลยนะ ทำอะไรของกูนี่ เฮ้ย มันบอกพิกัดอันนี้เหรอ เจอแล้วเนี่ยทานู ผมไม่เคยใช้ pickaxe เหล็กก็ได้ มันขุดเร็วชิบหาย ไม่เจอ นั้นเลย ไม่เจอเศษเหล็กสักอันเลย นี่ เราจะขุดถ่าน โอ้ยไม่จีไม่เจอ เราจะทำทอชเยอะๆแต่ว่าสะดุดไหมพวกแพลงไม่พอเลย แล้วก็มาคราฟกันเลย ก็มาคราฟไม้ก็ดีกว่า โคตรโคตรเยอะชิบ ทำท็อตเยอะๆเลยแบบเบิ่มเบิ่ม เบิ่ม ทำไปแล้ว
มาได้ไม่คล่องในบางเรื่องลูกคอ เท่านั้นเอง ดูแลตัวเองดีๆครับเก่งมากครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังน้องนิทานพื้นบ้านพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในคำสั่งไวครั้งที่สอง
เอา อ้าว ไม่พอเว้ย ชิบหาย โอเค คลิปแค่นี้พอแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ